สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามา ดูปัญหาทุเรียนที่ ปลูกใกล้ๆกับสวนยางพาราครับ ฝั่งนี้จะเป็นสวนยางพารานะครับนี่ ฝั่งนี้จะเป็นสวนทุเรียนของเรา ดูครับนี่ นี่ครับเจ้าตัวปัญหา นี่ครับ ระบบ อ่าของอ่ารากของยางพาราเห็นไหมครับ เขาจะขึ้น ไปบนโคกนี้นะครับ มาแย่งอาหารทำให้ ทุเรียนเจริญเติบโตช้านะครับ ก็เลย ได้นำรถ แมคโครมา ตัดระบบรากของ ยางพาราครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปรบกวน กับต้นทุเรียนเรานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ